สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่ง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ ข่าววันนี้แอดมินจะนำเสนอข่าวความพยายามของกัมพูชานะคะ ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน เพราะการที่สามารถเชื่อมต่อกับสถานีสำคัญในไทยอย่างกรุงเทพมหานคร หรือนครราชสีมาได้ตั้งแต่แรก ก็น่าจะช่วยสร้างประโยชน์ให้กับทางกัมพูชาได้ในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว อีกทั้งยังเป็นการต่อจิ๊กซอว์ให้เข้ากับทางเวียดนามได้อย่างสมบูรณ์ ที่มีการเชื่อมต่อไปยังโฮจิมินห์ซิตี้ งานนี้จึงทำให้นายฮุนเซนนะคะ นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้เดินทางไปเจรจาขอเงินกู้จากจีนถึง สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท สำหรับการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ระหว่างกรุงพนมเปญและเมืองปอยเปต รวมถึงการจัดซื้อขบวนรถไฟความเร็วสูงด้วย เพื่อที่จะรอเชื่อมต่อเข้ากับเส้นทางของไทยในอนาคต ซึ่งนายสันจันทนนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของกัมพูชา ได้เริ่มเจรจากับนายเชิดเกียรติอัตถากร เอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญคนใหม่ไปเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมา และได้เดินทางมายังเมืองไทย เพื่อเจรจากับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยเมื่อปลายมีนาคมอีกด้วย เป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นต่อโครงการนี้ ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาการก่อสร้างราว สี่ ปี การที่สามารถเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะที่ทันสมัยนี้กับไทยได้ในอนาคต ย่อมทำให้กัมพูชาได้รับผลประโยชน์เต็มเม็ดจากการทางผ่านไปยังเวียดนาม และยังเชื่อมต่อไปยังเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างสีหนุวิลผ่านทางด่วนพิเศษเส้นใหม่ได้อีกด้วย การเจรจากับทางกัมพูชาในเรื่องนี้นะคะ อาจต้องคำนึงถึงผลดีและผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ โดยเฉพาะการแข่งขันกันในเรื่องของการลงทุนเศรษฐกิจพิเศษ และท่าเรือของสองประเทศที่อยู่ไม่ห่างกันมากนัก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ โดยชาวกัมพูชาก็ไม่ได้อยู่นิ่งอยู่กับที่ พยายามผลักดันโครงการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงในทุกทาง ล่าสุดนะคะมีรายงานจากสื่อกัมพูชาว่านายสันจันทน รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม ได้ให้สัมภาษณ์ว่าทางรัฐบาลกัมพูชาอยู่ในระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้อย่างจริงจัง ในการสร้างรถไฟเชื่อมระหว่างไทยเวียดนามนะคะ ผ่านทางกัมพูชา ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการค้าระหว่างพรมแดนได้ และช่วยพัฒนาระบบขนส่งภายในประเทศ ซึ่งตามแผนงานนะคะ จะเป็นการเชื่อมเมืองปอยเปตในจังหวัดบันเตียเมเจียที่บริเวณชายแดนไทย ผ่านเมืองเสียมราช กำปงทน กำปงชนัง พนมเปญ ไปจนถึงเมืองบาเวต ในจังหวัดสวายเรียง ที่ติดกับชายแดนเวียดนาม เพื่อที่จะไปเชื่อมกับโฮจิมินห์ซิตี้ ผ่านเมืองม็อกไบ ซึ่งนายจันทนนะคะ เคยพูดถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางนี้มาก่อนแล้ว ในเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา แม้ว่าในตอนนั้นยังไม่ได้ระบุถึงความเร็วสูงสุดของรถไฟที่คาดว่าจะใช้ แต่หลังจากการประชุมในปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ได้มีการหยิบยกแผนการเปลี่ยนเส้นทางรถไฟสายเหนือและใต้ ให้มาเป็นแบบรถไฟความเร็วสูงแทน ซึ่งจะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะว่าไปแล้วก็ยังถือว่าเป็นความเร็วระดับปานกลางค่อนข้างสูง โดยเส้นทางปอยเปตถึงบาเวตนะคะ จะช่วยทำให้ธุรกิจการขนส่งมีความหลากหลายมากขึ้น มีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมภายในประเทศ ช่วยในการยกระดับรายได้ และคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งตอนนี้นะคะได้มีการศึกษาความเป็นไปได้เบื้องต้นไปแล้ว รวมถึงการหาแหล่งเงินทุน โดยทางภาคเอกชนนะคะ นายสินจันที ประธานสมาคมโลจิสติกส์กัมพูชา ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า เส้นทางปอยเปตถึงบาเวตจะเป็นกุญแจสำคัญ และเป็นทางเลือกในการขนส่งที่มีประสิทธิภาพ ในการพัฒนาศักยภาพโดยรวมของประเทศ เพื่อให้สามารถแข่งขันในเวทีโลกได้ การขนส่งสินค้าผ่านทางรถไฟ น่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับกัมพูชาและรัฐบาล สามารถสร้างรถไฟความเร็วสูงได้ ก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถขนส่งสินค้าได้รวดเร็วขึ้น ในระยะเวลาที่สั้นลง ทำให้ต้นทุนในการขนส่งลดลงไปด้วย เป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้กับภาคการผลิตของประเทศ โดยในอดีตนะคะ ระบบไฟฟ้าของกัมพูชา เริ่มในช่วงปลายปีทศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ทั้งสายเหนือและใต้ โดยมีการก่อสร้างในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส โดยสายใต้มีความยาว สองร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร มีการก่อสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ในสมัยกษัตริย์นโรดมสีหนุ ภายใต้ความช่วยเหลือจากฝรั่งเศส เยอรมันตะวันตก และจีน ก่อนที่จะถูกรัฐบาลเขมรแดง ทำลายเส้นทางรถไฟฟ้าสองสายอย่างหนัก และบางส่วนนะคะเสียหายแทบจะทั้งหมด แต่ก็สร้างปรับปรุงซ่อมแซมให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติในเวลาต่อมา โดยสำหรับโครงสร้างนี้นะคะ ดูเหมือนว่ารัฐบาลเขมรให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ จากความเคลื่อนไหวที่มีมาโดยตลอดในรอบเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมา ด้วยการที่เดินทางไปเจรจากับประเทศที่เกี่ยวข้องด้วยตนเอง ของทั้งนายฮุนเซน นายกรัฐมนตรี และเจ้ากระทรวงคมนาคม ซึ่งคาดว่าระบบการขนส่งนี้จะเป็นปัจจัยเสริมให้กับพื้นที่ทางเศรษฐกิจของประเทศในอนาคต รวมถึงเศรษฐกิจพิเศษสีหนุวิลด้วย ที่ล่าสุดนะคะ รัฐบาลกัมพูชากำลังหาทางออกในการจัดการอาคารที่ถูกปล่อยร้างในเมือง ที่มีมากกว่า สี่ร้อย อาคาร ซึ่งเมื่อ หนึ่งถึงสอง วันก่อน ทีมผู้บริหารจังหวัดศรีหนุได้มีการประชุมหารือกันในเรื่องการแก้ไขปัญหาอาคารร้างในเมืองที่ยังตกคาราคาซังมาเป็นเวลานาน ซึ่งเกิดจากการทิ้งงานของนักลงทุนต่างชาติตามแนวชายฝั่งของเมือง หลังจากที่มีการแบนธุรกิจการพนันออนไลน์ และการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา เอาละค่ะ เรามาฟังความคิดเห็นของคนไทยเพิ่มเติมนะคะ โดยท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าฝันได้นะ แต่ฝันจะเป็นจริงไหมนั่น มันอีกเรื่องหนึ่ง รถไฟความเร็วสูงของไทยที่จะเชื่อมต่อกับลาว ยังอีกนานหลายสิบกว่าปีจะเสร็จ และไทยก็คงจะสร้างไปเชื่อมกับมาเลเซียก่อน เพราะมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าที่จะสร้างไปเชื่อมกับเขมร ก็ฝันกันไปค่ะ ยี่สิบ ปีโน่นมั้ง กว่าไทยจะสร้างเสร็จ เพราะเงินลงทุนมันเยอะ และไทยก็ไม่ได้กู้ต่างชาติด้วยทุนของไทยล้วนๆ คือในแผนของไทยไม่มีความคิดที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมกับเขมรเลยนะ มีแต่เขมรเองที่อยากจะมาขอไทยสร้างทางเชื่อมไปประเทศตัวเองใจจะขาด ถ้าทำตัวดีๆอย่าด่าไทย อย่าเคลมไทย หัดมีความเคารพและให้เกียรติคนไทย มันก็น่าช่วย แต่ทำสันดานแบบนี้มีคนไทยคนไหนอยากช่วยเขมรบ้าง มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะขนาดลาวไทยยังใช้รถไฟธรรมดาขนส่งสินค้าเลย รถไฟธรรมดาก็มีไปถึงเขมรตรงสระแก้วอยู่แล้ว ถ้าเขมรจะทำรถไฟความเร็วสูงก็เรื่องของมึง แต่ไทยก็ยังคงใช้รางหนึ่งเมตรเชื่อมอยู่ดี ดังนั้นก็ต้องมีศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าเหมือนกับที่ลาว เพราะไทยจะใช้ราง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร ขบวนขนส่งผู้โดยสารเท่านั้น จะไม่ใช่ขนส่งสินค้าแต่ไทยมีระบบธรรมดาขนส่งสินค้าอยู่แล้ว แล้วกูจะไปสร้างความเร็วสูงเชื่อมกับมึงเพื่อ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านถัดไปแล้วนะคะ เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศไม่เอาเขมร ไม่ต้องการที่จะเชื่อมกับประเทศนี้ มันอยากเจริญก็ให้มันสร้างความเจริญของมันเอง ไม่ต้องมาข้องแวะกับประเทศไทย ไม่เชื่อลองทำประชามติดูสิ คิดว่าคนไทยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครเอาเขมร มาต่อที่คอมเมนต์ท่านสุดท้ายนะคะโดยท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้าทำถึงตราดจริงๆ ก็ถึงแต่แถวเขาสมิง หรือบ่อไร่ แถวนั้นมีสวนผลไม้ แต่คงไม่ลงไปถึงเมืองตราดแน่ๆ ผมคนตราด ถ้าจำเป็นต้องเชื่อมกับเขมรจริงๆ ผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่อยากขัดขวางโครงการนี้ และนี่ก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะคะ และความคิดเห็นของคนไทยบางส่วน ที่แอดได้หยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ